ธรรมเทศนา โดยหลวงพ่อพุธ ฐานิโย เรื่องเมตตาคือคาถาไล่ผี ประสบการณ์อีกอันหนึ่งซึ่งน่าจะได้รับรู้เอาไว้ ตามความนับถือของพวกชาวพุทธส่วนมาก ถ้าหากว่าวิญญาณภูตผีปีศาจ มันมาเข้าสิงผู้คน เขามักจะหาหมอเวทมนต์คาถาอาคม มาขับไล่ ทีนี้วิญญาณผีบางตน นี่มันไม่กลัวเวทมนต์ แต่มันกลัวความดี เมื่อไม่นานมานี้ มีวิญญาณเข้าสิงคน เขาเอาหมอที่ไหนมาขับมาไล่ มันก็ไม่ยอมออก มันบอกว่า มนต์ไม่กลัว กลัวแต่ความดี แล้วในที่สุด เขาก็ต้องพามาหาหลวงพ่อ พอมาถึง หลวงพ่อบอกว่า หลวงพ่อกับผีมันพูดไม่รู้เรื่องกัน ไปหาหลวงตามีไป เขาก็พาไปหาหลวงตามี พอไปถึง หลวงตามีก็ท่องมนต์ขับไล่มันทันที พอหลวงตามีขึ้นมนต์บทไหน พอขึ้นต้น มันท่องจนจบไปก่อนทุกบทเลย จนกระทั่งหลวงตามีไม่มีมนต์จะท่องแข่งมัน มันก็ชี้หน้าด่าเอา หมดภูมิแล้วหรือ มีบทไหนที่จะมาท่องแข่งกันอีก ลำพังมนต์ไสยศาสตร์นี่เรียนมาพอแรงแล้ว จะให้นั่งท่องอยู่นี่3 วัน 3 คืนไม่จบ ไม่กลัวหรอก กลัวแต่ความดี ทีนี้หลวงตามีไล่ไม่ออก เขาก็พามาหาหลวงพ่ออีก พอมันมา หลวงพ่อก็เทศให้ผีมันฟัง นี่จะเป็นวิญญาณภูตผีปีศาจร้าย เข้ามาสิงมนุษย์ ทำให้จิตใจเขาไม่เป็นปกติ ไม่เป็นอันทำมาหาเลี้ยงชีพ เจ้ากำลังสร้างบาปกรรมจะลงนรก เจ้าเป็นผีใหญ่แล้ว ยังไม่พอใจหรือ ยังจะสร้างบาปกรรมเป็นผีนรกอีก มันจะทุกข์หนักยิ่งกว่านี้นะ หรือว่าเจ้าทำผิดอะไรต่อข้า ข้าอโหสิกรรมให้หมด ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรม บุญกุศลสิ่งใดที่ข้าบำเพ็ญมา ด้วยกายวาจาจิต ข้าขอประมวลมาเป็นผลปัจจัย หนุนส่งวิญญาณของเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ เจ้าจงอนุโมทนาเอาบุญกับข้าเสีย พอขาดคำผีออกทันที ก่อนหน้านั้น มันยังคุยบอกว่า มนต์ไสยศาสตร์เรียนมาพอแรงแล้ว ทีแรก เมื่อก่อนนี้ก็เคยทำสมาธิภาวนา ท่องมนต์ไสยศาสตร์ จิตสงบสว่าง รู้ตื่นเบิกบานเหมือนกัน แต่เมื่อจวนจะตาย พอรู้ว่าตัวจะตาย ก็กำหนดจิตเข้าสมาธิ บริกรรมภาวนาบทมนต์ ที่ครูบาอาจารย์สอน และจิตก็สงบ นิ่ง สว่าง รู้ตื่นเบิกบานเหมือนกัน พอวิญญาณออกจากร่างปั๊บ มันมืดมนไม่มีทางไป ทีแรกมันก็สว่างสว่างมา พอใจขาด วิญญาณออกจากร่าง มืดมิด มองหาทางไปไม่มี แล้วก็มารู้ตัวเอาเมื่อมาเกิดเป็นผี แล้วมันบอกว่า พระที่ดังๆในทางไสยศาสตร์ ทุกวันนี้ อย่าเข้าใจว่าเป็นอรหันต์นะ พวกนี้ตายเกิดเป็นผีใหญ่หมด อันนี้ผีมันว่าไม่ใช่หลวงตาพุธว่านะ อันนี้ลองเอาไปพิจารณาดู ดังนั้น เวลาท่านทั้งหลายสงสัย ว่าที่ไร่ที่นา ที่บ้านที่ช่องของท่านทั้งหลาย จะมีพวกวิญญาณร้ายทั้งหลายเหล่านี้มันสิงอยู่ มันหวง ให้พยายามสวดมนต์แผ่เมตตาให้มัน ทำบุญกุศล สิ่งใดกรวดน้ำอุทิศให้มัน เอาความดีให้มัน ลำพังที่จะไปเอาเวทมนต์คาถาไปขับไล่ไม่มีทาง ผีที่เข้าสิงคนนี่ โดยส่วนมาก มันเคยเป็นคนที่แก่วิชามาแล้ว อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร เมื่อก่อนขึ้นกับอุบล พ่อค้าเกลือคนหนึ่งเอาเกลือมาขาย ทีนี้เพื่อนบ้านไปเอาเกลือมาใช้ แต่ยังไม่จ่ายเงิน เกลือ2 ฉลอมราคา4 บาท แล้วเจ้าของเกลือตายก่อน พอตายแล้ววิญญาณมาทวงค่าเกลือ มาทวงไม่ใช่มาทวงธรรมดานะ เวลานั่งกินข้าวกินปลาอยู่นี่ ก้อนอิฐตูม มาตกกลางสำรับข้าว หลอกหลอนอยู่อย่างนั้น บางทีมาทำให้บ้านไหว บ้านเขาสร้างด้วยไม้ เอาบทธรรมบทมนต์ที่ไหนมาไล่มันก็ไม่หาย ผลสุดท้ายเป็นนิมนต์พ่อครูญาณวิจิตร เพื่อนของหลวงพ่อ อยู่ที่วัดประชาอุทิศ อำเภอคำเขื่อนแก้วมาขับไล่ แล้วบ้านนั้นเป็นว่าไม่มีใครอยู่แล้ว เจ้าของหนีไปอยู่ที่อื่นหมด พอพระไป ท่านพระครูญาณวิจิตรไป ก็ไปเริ่มท่องคาถาบารมี10 ทัศ ท่องไปไม่ทันไร ก้อนอิฐมันตูมมาแล้ว มันสุ่มก้อนอิฐมา มันเหมือนกับคนต้อง100 คนพันคน อ้าวไม่ไหว กำหนดจิตเข้าสมาธิ พอจิตเข้าสมาธิหยุดนิ่ง มันก็เงียบไป พอจิตไหวปั๊บ ตูมตามมาอีกแล้ว ผลสุดท้ายสู้มันไม่ไหว ก็มานึกถึงเมตตากับการให้ส่วนกุศล แล้วก็สำรวมจิตสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ และสวดกรณียเมตสูตร แล้วก็แผ่เมตตา แผ่เมตตาจบอุทิศส่วนกุศลให้ โดยประกาศออกมาพูดเบาๆ พอตัวเองได้ยินว่า วิญญาณภูตผีปีศาจที่มาข้องเกี่ยวอยู่แถวๆนี้ ก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากข้า แล้วก็ไปเกิดดีถึงสุขเสีย ข้าเกลือของเจ้า เขาก็ได้ทำบุญอุทิศให้แล้ว ขอให้น้อมรับเอาบุญกุศล ให้อภัยเขา แล้วก็ไปเกิดดีถึงสุขเสีย พอนึกถึงตอนนี้เงียบตลอดคืนยันรุ่ง ทีนี้พระก็อยู่นั่น3 วัน 3 คืน จนกระทั่งรู้สึกว่าไม่มีอะไรมารบกวน ท่านจึงลาโยมกลับวัด แล้วโยมก็กลับมาอยู่บ้านได้ อยู่อย่างสบาย เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องวิชาอาคมทางไสยศาสตร์ ที่เราคิดว่าจะป้องกันภูตผีปีศาจนี่ไม่มีทาง มีแต่ว่าสวดมนต์ภาวนาแล้วแผ่เมตตา แผ่ส่วนกุศลให้เขา การแผ่เมตตาก็คืออหังสุขิโตโหมิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ การให้ส่วนกุศล ก็เรานึกหรือพูดเป็นภาษาไทย ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้านั่งสมาธิภาวนา สวดมนต์ในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่วิญญาณทั้งหลาย ตั้งแต่ท่านที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของข้าพเจ้า ตลอดทั้งสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าทำแล้วนี้ด้วยเถิด ให้ทำทุกๆวันเป็นกิจวัตร วิญญาณที่เราคิดว่าร้ายๆดุๆนี่เขาก็ช่วยเราได้เหมือนกัน วิญญาณช่วยเราได้อย่างไร อันนี้มีเรื่องที่เมืองอุบล อาจารย์ถนอม ภรรยาของท่านผู้นี้เป็นมะเร็ง แล้วก็ตาย ก่อนจะตายเขาสั่งสามีว่า พี่อย่าทิ้งลูกนะ ประคับประคองลูกให้ดี ฉันจะช่วยเลี้ยงดอก สามีก็นึกขำๆ คนตายมันจะมาช่วยเลี้ยงลูกได้อย่างไร แต่ไม่พูด ทีนี้พอเขาตายไป พอทำบุญ7 วันเสร็จ เขามาเข้าฝันบอกหวย บอกครั้งที่1ก็ถูก ครั้งที่2ก็ถูก ครั้งที่3ก็ถูก พอบอกถูกถึง3ครั้ง มาบอกครั้งสุดท้ายนี่บอกว่า จะบอกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ต่อไปจะไม่มายุ่งเกี่ยวอีกแล้ว สามีเขาก็ซื้อได้เงินตั้งหลายแสน เกือบร่วมล้าน อันนี้คือผีวิญญาณมาช่วยเลี้ยงลูก มันเป็นไปได้ อันนี้เป็นสิ่งลึกลับที่ใครๆไม่อาจจะรู้ได้ อาศัยประสบการณ์เท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปู่ย่าตายายเราที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านยังเป็นห่วงพวกเราอยู่ ฉะนั้นตามประเพณีเราจึงแสดงความกตัญญูกตเวที ด้วยการทำบุญอุทิศส่งไปให้